ประวัติหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เกจิดังนครสวรรค์ศึกษาวิทยาคมตั้งแต่ 13 ขวบ หลวงพ่อพัดเป็นพระเกศอาจารย์ชาวจังหวัดนครสวรรค์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์และเจ้าอาวาสวัดทานทหาร หรือวัดห้วยด้วนตำบลทานทหารอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในด้านความเมตตากรุณา และวิทยาคมแก่กล้าวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกล้วนเป็นที่เสาะหาของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป ประวัติหลวงพ่อพัด เปิดประวัติหลวงพ่อพัดปุญญกาโมมีนามเดิมพัดก้อนจันเทศ เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 ที่บ้านสะเทเลต่อย่านมัสสีอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์บิดามารดาชื่อนายพุทธและนางแก้วก้อนจันเทศ ช่วงวัยเด็กของหลวงพ่อพัดที่บ้านสัทะเลเกิดภัยแล้ง ครอบครัวจึงอพยพไปทำนาที่บ้านหนองเนินอำเภอท่าตะโก และย้ายไปทำนาที่บ้านหนองหลวง อำเภอท่าตะโก ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่หลวงพ่อเดิมสร้างเสนาสนะให้วัดหนองหลวงบิดา จึงได้ไปช่วยหลวงพ่อเดิมสร้างวัดและท่านยังร่ำเรียนเขียนอ่านรวมทั้งฝึกหัดท่องคาถาสั้นๆ จากหลวงพ่อเดิมและยังได้ศึกษาภาษาไทยภาษาขอม จากหลวงตาน้อยฝึกหัดนั่งสมาธิกับหลวงพ่ออิน เมื่อหลวงพ่อพัดอายุ 13 ปีจึงเดินทางกลับมาเรียนหนังสือจนจบชั้นป .4 ที่วัดทะเลอำเภอพยุหคีรี โดยไปอยู่กับหลวงลุง ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเทศ วัดทะเลระหว่างไปอยู่ที่วัดหนองหลวง และวัดทะเลได้ศึกษาวิทยาคมต่างๆ จากหลวงพ่อเทศด้วย พออายุครบเกณฑ์ทหารถูกคัดเลือกเข้าไปเป็นทหารกองประจำการ แต่ขณะที่จะหมดวาระปลดจากทหารเกณฑ์กลับเกิดสงครามมหาเอเชียบุรพา สงครามโลกครั้งที่สองขึ้นเสียก่อน จึงทำให้ต้องเป็นทหารต่อไปจนอายุ 24 ปี ปลดประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2489 ระหว่างที่เป็นทหารอยู่นั้น พลทหารพัดได้ใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาคุ้มครองป้องกันตัวอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้พลทหารพัดรอดพ้นจากภัยสงครามมาอย่างปลอดภัย จากนั้นหลวงพ่อพัดเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2489 ที่อุโบสถ วัดทะเลต่อย่านมัสสีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ มีพระธรรมไตรการหลวงพ่อยอดวัดเขาแก้ว เป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเป็นพระกรรม วาจาจารย์ และพระอธิการชูวัสทะเลเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าปุญญกาโม หลังบวชท่านเริ่มเรียนนักธรรมตรีและโทไปได้สักระยะ ระหว่างนั้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพได้ไปสร้างเสนาสนะและโบสถ์อยู่ที่วัดอินทราม วัดของหลวงพ่อแก้วพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อพัด ได้ไปเรียนกรรมฐานและพุทธาคมกับท่าน โดยหลวงพ่อเดิมให้ไปจำวัดอยู่กับหลวงพ่อกันที่วัดเขาแก้วซึ่งอยู่ติดกัน เพราะขณะนั้นวัดอินทรารามกำลังซ่อมสร้างเสนาสนะอยู่จึงไม่สะดวกในการพัก ท่านจึงต้องเดินไปเช้าเย็นกลับระหว่างวัดทั้งสองเรียนวิชาอยู่เกือบ2 พรรษาจึงจบ จากนั้นหลวงพ่อพัดได้ออกธุดงค์ไปเรียนวิชาทางเมตตามหานิยมกับหลวงพ่อชุบ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งจังหวัดอุตรดิตถ์และรับตำแหน่งเจ้าอาวาสรวมเป็นเวลา6 ปี จึงกลับมาจำพรรษาที่วัดทะเล ขณะนั้นโยมพ่อโยมแม่ย้ายมาซื้อที่ดิน ทำนาอยู่แถวบ้านห้วยด้วน ทานทหารเมื่อกำนันตำบลทานทหารทราบเรื่องจึงพาโยมทั้งสอง งอมาอาราธนาท่านให้มาช่วยพัฒนาวัด หลวงพ่อพัดก็ตอบตกลงและย้ายมาอยู่วัดทานทหารห้วยด้วน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2513 เป็นต้นมาโดยไม่ย้ายไปอยู่วัดอื่นเลย โดยท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดทานทหารในปีพุทธศักราช 2564 ท่านได้รับพระราชทานพัดรองที่ระลึกงานบรมราชาภิเษก ด้วยความที่เป็นพระเกจิชื่อดังจึงเริ่มมีชื่อเสียงอยู่ในศรัทธาของญาติโยมในพื้นที่อย่างรวดเร็ว ในแต่ละวันจึงมีญาติโยมเดินทางมากราบนมัสการรับฟังธรรม ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่เข้มขลังเสริมความเป็นสิริมงคลที่วัดอย่างไม่ขาดสาย ด้านวัตถุมงคลจัดสร้างมอบให้ผู้ที่ร่วมทำบุญ ทุกรุ่นเป็นที่ยอมรับของบรรดาเซียนพระและนักสะสมกล่าวได้ว่า เป็นพระเกจิชั้นแนวหน้าอีกรูปมีงานพุทธาภิเษกปลุกเสกพระเครื่องรุ่นต่างๆได้รับนิมนต์ร่วมพิธีปลุกเสกพระเครื่องเป็นประจำหลวงพ่อพัดเป็นพระเกจิอาจารย์ชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบมีความเมตตาสูงส่วนใหญ่จะรู้จักท่านเรื่องการสร้างวัตถุมงคล มีประชาชนและลูกศิษย์เลื่อมใสศรัทธาเคารพนับถือจำนวนมาก จึงทำให้มีผู้มาขอให้หลวงพ่อพัดปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆและถวายเงินแด่หลวงพ่อพัดเป็นเงินปีละกว่า100 ล้านบาท หลวงพ่อพัดจะนำเงินที่ได้รับถวายใช้ในการทำนุบำรุงศาสนา และให้หน่วยงานที่เข้ามาขอความช่วยเหลือเพื่อสาธารณประโยชน์เช่น วัด โรงพยาบาลและโรงเรียนต่างๆจำนวนมากโดยไม่ได้นำเงินไปใช้ในทางส่วนตัว ก่อนหน้านี้เมื่อปี 2564 หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนถูกกลุ่มไวยาวัจกรวัด ทุจริตเงินวัดกว่า 60 ล้านบาทจนเกิดเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินวัด ที่ไม่โปร่งใสทำให้คณะศิษย์เข้าแจ้งความกองปราบปราม จนกระทั่งสามารถติดตามเงินมาคืนได้ส่วนกลุ่มไวยาวัจกรวัด ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายฉ้อโกง หลวงพ่ออภัสมรณภาพวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลาประมาณ 1:35 น.ที่โรงพยาบาลกรุงเทพด้วยอาการอันสงบสิริอายุ 101 ปีบวช 77 พรรษา สิ้น หลวงพ่ออภัสวัดห้วยด้วนเกจิดังนครสวรรค์ มรณภาพแล้วสิริอายุ 101 ปี ตำแหน่งทางคณะสงฆ์ไม่ทราบพุทธศักราช เจ้าอาวาสวัดทานทหาร ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2526 เจ้าคณะตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2545 ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ฝ่ายมหานิกาย สมณศักดิ์ พุทธศักราช 2505 เป็นพระครูประทวนสมณศักดิ์ที่พระครูพัฒน์ ปุญญกาโม พุทธศักราช 2526 เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นตรีที่พระครูนิวิตปุญญากร พุทธศักราช 2543 เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นโทในราชทินนามเดิม พุทธศักราช 2545 เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นเอก ในราชทินนามเดิม 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่ พระราชมงคลวัชราจารย์ไพศาลศาสนกิจมหาคณิสสรบวรสังฆารามคำวาสี หลวงพ่อพัดเลื่องลือในการสร้างมีดหมอ เพราะท่านรับเอาวิชามีดหมอมาจากทั้งหลวงพ่อเดิม หลวงพ่ออินและหลวงพ่อหมวกวัดโคกเดือ มีดของท่านเป็นที่นิยมและสอดแสวงหากันเป็นจำนวนมาก ต่อมาลูกศิษย์ได้ขอให้สร้างเหรียญและพระบูชาขึ้นอีก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำทุนทรัพย์ไปพัฒนาวัดสร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาลจนเป็นที่รู้จักเคารพศรัทธาและรักเทิดทูนจากชาวบ้าน ข้าราชการและบุคลากรทางการแพทย์การศึกษา วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดทุกรุ่นเป็นที่ยอมรับของบรรดาเซียนพระและนักสะสม กล่าวได้ว่า หลวงพ่อพัดเป็นพระเกจิชั้นแนวหน้าที่เวลามีงานพุทธาภิเษกปลุกเสกพระเครื่องรุ่นต่างๆ ต้องได้รับนิมนต์ร่วมพิธีเป็นประจำอย่างขาดมิได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา